สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารใหม่สวนอัมพร ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าเนติบัณฑิตไทยเป็นผู้มีส่วนสร้างและดำรงความมั่นคงของกระบวนการยุติธรรมของประเทศมาโดยตลอดด้วยหลักวิชาอันหนักแน่นและด้วยปัญญาอันสุขุม สถาบันแห่งนี้จึงเป็นที่เชื่อถือเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนทั่วไป เนติบัณฑิตทุกรุ่นจึงควรภูมิใจทั้งควรถือเป็นหน้าที่สำคัญที่จะทำตนเป็นผู้ช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งของประชาชนด้วยความสำนึกว่าจะต้องใช้กฎหมายให้ตรงกับวัตถุประสงค์ปราศจากอคติกอบด้วยมโนธรรมเพื่อรักษาความยุติธรรมเที่ยงตรงและความสงบเรียบร้อยในแผ่นดิน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พิเศษทันตแพทย์หญิงท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธประธานกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยคณะกรรมการนำทันตแพทย์ณัฐพงษ์กันตรงผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาชีววิทยาช่องปากที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันสหรัฐอเมริกา วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปศาลาการเปรียญวัดเกศรศีลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีทรงเป็นประธานสดับพระธรรมเทศนาโดยพระอธิการอินทวายสันตุสโกเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมเครื่องกันเทศทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์สิบรูปแล้วทรงทอดผ้าป่ามหากุศลโครงการสังฆราชบูชาชนสาหนึ่งร้อยปีเพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในมงคลสมัยพระชนสาหนึ่งร้อยปีและเพื่อจัดหาทุนทรัพย์มอบให้โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดกาญจนบุรีขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด เตียงได้รับทุนก่อสร้างจากกระทรวงสาธารณสุขแต่ยังขาดทุนทรัพย์ซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญสร้างกุศลได้ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยสกลนครหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬและที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ทรงเยี่ยมประชาชนในพื้นที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายและทรงเปิดชมรม To be Number One ของโรงเรียนซึ่งกรุงเทพมหานครได้สนับสนุนการดำเนินงานของชมรมตามสามยุทธศาสตร์หลักเพื่อพัฒนาเยาวชนเสริมสร้างความคุ้มกันทางจิตใจและพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์เพื่อดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด ส่วนโรงเรียนสายปัญญาเริ่มโครงการ To be Number One และจัดตั้งชมรมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการนำชมรมแล้ว สามสิบ คนซึ่งมีความสนใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนากิจกรรมของชมรมสู่รูปแบบของศูนย์เพื่อนใจ To be Number One จัดบริการให้คำปรึกษาพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์และสร้างสุขให้กับสมาชิกในอนาคต วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปทุมธานีทรงเปิดงานศิลป์แผ่นดินถิ่นแม่หลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมเป็นการสืบสานพระราชปณิธานให้เยาวชนรุ่นใหม่เห็นคุณค่าในงานฝีมือของคนไทยและหันมาสนใจผลิตภัณฑ์คุณภาพของเกษตรกรไทยโอกาสนี้ประธานถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรแก่นักศึกษาที่ชนะเลิศการประกวดออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าชุดลำลองสำหรับแม่กับลูกในโครงการ ฟิวเจอร์พาร์ค Young Designer ที่นำผ้าขาวม้าจากร้านศิลปาชีพ เก้าศูนย์สี่ มาออกแบบตัดเย็บให้ทันสมัยสวมใส่ได้จริงและทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกณวังสุโขทัยประทานพระวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นำผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและถ้วยประทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพร้อมด้วยคณะกรรมการเฝ้ารับประทานถ้วยรางวัล วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปโรงแรมมนเทียนทรงเปิดงานแสดงภาพวาดศิลปกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครั้งที่ สิบเจ็ด ที่สภากาชาดไทยร่วมกับกลุ่มศิลปินอิสระ เก้าสิบหก และบริษัทโนโวเทคจำกัดจัดขึ้นในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าและเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนบำรุงสภากาชาดไทยผู้สนใจสามารถเข้าชมงานและเลือกซื้อภาพวาดจากฝีมือของศิลปินอิสระกว่า ห้าร้อย ภาพได้จนถึงวันที่ สอง กันยายนนี้
รู้สึกจำได้ว่าคุณเขียนม้าตลอดเลยใช่ไหม
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ